แล้วก็งานที่อันนั้นหนองอ่ะหรอ เดี๋ยวนี้อย่างอ่ะ
ของผมก็ตอนนี้ก็ กำลังจะทำโครงการทำลานดนตรีครับอันพ่อเลี้ยงป่ากัดกะ
พี่แล้วเอาไม้ไปแปลงก็
ฮะ
เอาไม้ไปแปลงก็
ไม่หยังไม่หยัง
ไม้ที่คนบอกคนเปิดไป
อ๋อไปแปลงอันแปลงพักตีอัน ไอ พ่อเลี้ยงป่ากัดกะ ที่หลังผามควาย
บนสันก็
ตีตั้งหลังอันผามควายปะหนองฮะเนี่ย
อืม
ถ้าตีเปิ้นอันถมคันไม้ฮะน่ะ ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับ ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่สวนอัน เมลอนนะฮะ วันนี้ผมอยากจะมา present เกี่ยวกับอัน สวนผลไม้ในอำเภอแม่ใจนะหลังจากที่เราได้ไป ดูสวนบะเต้าตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจแล้วนะฮะ หลายๆครั้งที่ผมขี่รถเครื่องผ่านไปผ่านมาแถวนี้ผมก็จะหันสวนเมลอนสวนแคนตาลูป ก็เลยอยากจะมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะสมาชิกนักฟุตบอลตีอันผมได้เข้าไป เป็น เขาเรียกว่าเป็นสื่อในการมีส่วนร่วมจวนให้สมาชิกฟุตบอลเข้ามาร่วมการแข่งขันแล้วก็แหมน้อยอยากจะจวนหมู่สมาชิกฟุตบอลบ่ว่าจะเป็นเจียงไฮ้เจียงใหม่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดอื่นๆได้มาแอวที่แม่ใจนะฮะตอนนี้ก็เลยต้องมาสำรวจครับว่า ผลไม้ ที่น่าสนใจนะฮะ ในแต่ละช่วงของอำเภอแม่ใจจะมีอย่างพ่องและวันนี้ผมก็ได้มา สวนเมลอนของ แม่ก็แม่แสงดาว แล้วก็ปอเต้านะฮะบ้านสันขวาง นี่ครับ เปิ้นก็ทำสวนเมลอนมาหลายปีละแล้วก็ปีนี้ก็มาทำตัดนี้ ผมมองเห็นว่ามันเป็นสวนเมลอนตีดูเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามนะ นักท่องเที่ยวมาต้องชอบแน่นอนถ้าใครอยากถ่ายรูป ตอนนี้ผมอยู่บนที่สูงสักหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะลงไปสัมภาษณ์แม่แสงดาวกับปอตาวสักหน่อย วิธีการปลูก เมลอนฮะ
คุณไปสัมภาษณ์แม่ดาว
สัมภาษณ์แม่ดาวบุญ นี่เป็นช่างเท้าหลังแท้ๆนะมัน <laughs> เป็นลูกจ้างไงนะมันเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมไปลองสัมภาษณ์แม่แสงดาวพอกันนะ
ไม่เอาเป็นลูกจ้าง
ก็ มันจ้างอุ้ย กระถามอย่างกระตอบอันนะกันแม่ นี่ครับแต่สังเกตดูนะครับว่า ส่วน อัน เมลอนนะฮะตอนนี้กำลัง มีการ ตัดกิ่งแต่งหน่วยนะฮะ นี่ครับเด็ดออกหลายกันเลยทีเดียว เนี่ยเด็ดขวางเด็ดขวาง แล้วก็เหลือไว้ที่แกน เหลือไว้ที่ต้นละแกนนะที่ผมถามตะกี้นะฮะ นี่ฮะ ขั้นตอนการปลูกเดี๋ยวเรามาดูครับมาสับมาหู้ข้อมูลด้วยกัน นี่ฮะ ครับ
สะท้อกาสะท้อคนจางโอ้เนาะ
เฮา ก็เฮาเป็นคนเนี้ยเฮาก็ต้องอู้เป็นไงแม่ เฮาปลูกอย่างเดียวขายมันจ้างนี่จบเลยนะ นี่ครับสวัสดีครับแม่แสงดาวคร
ดีคัรับ
บ นี่ตอนนี้กำลังเนี่ยอย่างอยู่ครับผมสัมผัสสักหน่อยก่อนเอ่ะ
โอ้อีเพิ่นห้องว่าจะได้หวันเคลียร์ขึ้นนะเจ้า
หวันเคลียร์ขึ้น
เจ้า
เคลียร์ที่มันนั่น
มันเลื่อยลงเจ้า
มันเลื่อยลง
เจ้า
เขาก็ต้องให้มันหวันขึ้นนี่เนาะ
เจ้า
ทุกต้นนี่จะต้องตั้งขึ้นนี่ครับ แล้วถ้ามันขึ้นมาบนแล้วอย่างเงี้ยหยอดเคลียร์มันยาวที่เขาไปตั้งได้ต่อนี่
เอากะหวานเข้าหาข้าวมันนี่เจ้า
อ๋อหวันเข้าหาข้าว
เจ้า
อ๋อ นี่ฮะเดี๋ยว
เอียกะเอีย
อ๋อหวันเข้าหาข้าวเงี้ยเนาะ
เจ้า มือพอกันมือมันเลื่อยลงลุ่ม
ครับอันดับแรกคือบ่ฮื้อยอดมันเลื่อยลงลุ่ม
เจ้า
แล้วก็ ยอดมันตัดขวางแกก็ว่าจะได้ครับเมื่อกี้ผมหันเด็ดออกนี่
อ๋อ ถ้าสุดยอดมันแล้วกะ
ครับ
เด็ดออก
อ๋อถ้ามันไปสูงแล้วฮื้อมันเด็ดฮื้อเด็ดยอดมันออกครับ
บ่ฮื้อมันเลื่อยลงยาวไปแถม
อ๋อ
ถ้าอันมันก็จะยาวลงไปเลยเรื่อยๆ
ครับ คือมันสุดข้าวหั่นแล้วก็ตัดยอดออกเองนะครับเนาะ อ๋อครับ แล้วอันดอกมันสีเหลืองๆนี่คือหนึ่งดอกนี่ต่อหนึ่งแกนครับ
อันนั้นคือดอกฟางของมัน
อันนี้คือฮะ
ดอกฟาง
ดอกฟางหมายถึงจะได้ครับหมายมันออกหน่วย
บ่ออกหน่วย
และดอกจะได้ถึงออกหน่วยครับ
ดอกนี่ แบบนี้จะมี
อ๋ออัน
หิ่งแต่งหิ่งแขนงออกมามันจะมีหน่วย
ครับ นี่มีหน่วยเนาะ
เจ้า
แล้วต้นหนึ่งนี่เขาจะไว้ หน่วยมันกี่แกนครับหน่วยกี่หน่วยหนึ่งต้น
หนึ่งต้นต่อหนึ่งลูก
อ๋อเหรอครับ
เจ้า
แล้วลูกที่เขาควรจะเอาไว้นี่ควรจะอยู่ที่ต่ำหรือที่สูงครับ
แล้วแต่ที่เขาความต้องการของเขา
ครับ
ถ้าลูกตั้งลูกมันน้อยเขาก็ตัดออกเอา
อืม
ตีลูกใหญ่ไว้
อ๋อเขาคัดเอาหน่วยที่สมบูรณ์นี่นะครับเนาะ
เจ้า
อ๋อนี่อันนี้ปลูกมาแล้วกี่วันก็ครับ ตั้งแต่เพาะเม็ด
โอ้ปลูกวันที่3นะปลูกวันที่3
3 เดือน
3 เดือนกุมภา
3 เดือนกุมภานะครับและวันนี้มันวันที่อย่างนี้10 มีนา นี่คือต้นมันใหญ่ประมาณนี้แล้วนะครับนี่ แล้วก็ตะกี้ผมได้ความรู้คืออันนี้เป็นดอกอย่างก็ดอกไอ้ เปิ้นว่า
ดอกฟาง
ดอกฟางคือมันบ่ออกหน่วย สีเหลืองๆแล้วก็ตีมันออกหน่วยนี่คือแบบนี้นะฮะ ความสมบูรณ์นี่เขาดูที่ขนาดกับมันรูปทรงมันเนาะครับเนาะ
รูปทรง
แล้วแหมประมาณสักกี่เดือนถึงจะได้กินครับ
สงกรานต์เนี่ย
ช่วงสงกรานต์
สงกรานต์ 80 วัน
ประมาณ80 วัน นี่ก็ลงเน้นตีอัน ไอ เมลอนอย่างเดียวเลยนะครับเนาะ
จ้ะ
ราคาปีแล้วมันโลละแต่ใดครับ
ปีแล้ว
ที่มันขายกันแต่แพงกะ
นี่เขาส่งเนาะส่งปากกา นี่เขาส่งเปิดมาส่งปากกามาเอา
ปกติเขาส่งประมาณราคาเท่าไหร่ครับนี่ ปีแล้ว
ปีแล้วส่งอยู่33 บาท
33ปีนี้น่าจะแพงขึ้นครับเนาะ
ก็คาดว่า
คาดว่าเนาะครับเนาะแล้วปกล้าไปขายกันแล้วแต่เปิ้นเนาะ 60 70อ่ะ
จ้ะ แต่ในโดมนี่ ที่เปิดปลูกในโดมนี่มัน ราคาอยู่50 บาท ที่ปอกก้าไปเอา
ราคาขายนะครับขายส่งนะฮะ อ๋อ
50
ในโดมนี่มันจะอันปลอดภัยเรื่องแมลงหน่อย
ใช่ ปลอดภัยเรื่องแมลง
ครับ อันนี้แม่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับนี่
เหลือได้2 ไร่
เหลือนี่2 ไร่อะก้า
2 ไร่ นอกนั้นก็เป็นเจ้าอื่นเนาะ
เจ้า
อ๋อปีปลูกด้วยกันนี่ก็มีทั้งหมด6เจ้าเนาะครับเนาะ6แปลง
หกแปลง
โอ้งามครับเดี๋ยวถ้ามันน้อยมันใหญ่นี่ถ้างามกว่านี้นี่ ถ้าปานักท่องเที่ยวมาแอลมาซื้อจูตีมาถ่ายรูปได้ก็ครับนี่
ได้
ได้อยู่เนาะ นี่เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าผมมีโอกาสปานักกีฬาฟุตบอลมาเล่นตีปังปุเลาะมาแอลหนองเลงซ้ายนั่น อันนี้ก็เป็นแหมหนึ่งจุดที่ผมอยากจะปานักท่องเที่ยวมาแอลพอถ่ายรูปแล้วก็มาซื้อมาลองจิ้ม เมลอนอำเภอแม่ใจพอนะฮะมีแหมหลายๆผลไม้เลยนะที่ผมอยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวกับนักกีฬาฟุตบอลมาได้ จิ้มกันนะฮะ อันนี้ผมแปะโป้งไว้ก่อนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจับช่วงสงกรานต์นะครับเนาะ
เจ้า
ไผใครอยากมาแอลสวนเมลอนแม่ใจนะฮะสงกรานต์เคลียร์ตารางให้ว่างแล้วเดี๋ยวมาแอลเล่นฟุตบอลแล้วมากินผลไม้ด้วยกันนะครับเนาะ ขอบคุณแม่ชนะครับผม
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวสงกรานต์แม่แสงดาวนะครับเนาะ นี่ครับ ปอดเท้าก็แม่บอกว่าวันนี้เขามาเป็นลูกจ้างจะสอบถามอย่างอู้ที่แม่มีแสงดาวอุ่น
คนงาน
คนงานแหละเดี๋ยวน้อยก็เป็นโปรเลี้ยงแล้ว
คนงานรับจ้าง
สงกรานต์เนี่ย
เดี๋ยวไปคนงานทุกคน
ครับมัน
คนงาน
คัดจะได้นี่บ่อันเขาจะเล็งจะได้กิ่งงามบางงามตัดออกนี่
ตัดหลักออก มัน อาหารทรง
มันส่งอาหารได้ถึงเลยเนาะ
นี่อย่าแย่งนะครับมันต้องออก
อ๋อ ให้เหลือต้นละหนึ่งหรือสองหน่วยเนี่ยเนาะ
กันเดียว
แกนเดียวน่ะ บังคับเลยเนาะ ถ้าเกิดเลี้ยงไปเลี้ยงมาแกนนั่นล่วงไปเหียจบเลย
มึงลอง
มาล่วง
มึงลองกันแล้ว
นี่ครับเพื่อคุณภาพของรสชาติของเมลอนนะฮะหนึ่งต้นต่อหนึ่งแกนต่ออัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินดูรอบๆสักคำนะบ่เนาะ แล้ว
ปุ่น ปุ่นเป็นสีส้มผม
สุดปุ่นเลยนะ
ปุ่น
ครับ
ส้มผม
ที่
ครับ
เอ็นลุม ที่ ลวดลุ่มหัวลวดสุดท้ายปุ่นมันเป็นสีส้ม
เป็นสีส้มแล้วกัน
เป็น เมลอนสองวัดนี่แล้วสีส้มลวดลุ่มปุ่น
เป็น สีส้มนี่มันคืออะไรเหรอ เป็นเมลอนเหมือนกันหรือว่าเป็นแคนตาลูป
บอ เป็นแคนตาลูปในสีส้ม
อ๋อแต่มันเป็นเครือนอนมันก็ครับ
มานอนแมวขึ้นกลาง
เอาขึ้นข้างเหมือนกัน
แต่เปิ้นนอนก็นอนตีนอนก็ลายฮะ
อ๋อ ครับ
นั่นก็ ส่วนของพี่สาวอยู่แปลงนอนอยู่ลายฮะ
อ๋อแปลงนอนท่านมันเป็นแคนตาลูปเนาะที่เป็นปลูกปุ่นนะ แต่นี่เขาก็มีแคนตาลูปขึ้นก้างเหมือนกันสีเหลือง
แต่แค่
สีส้ม
สีส้ม
อ๋อแคนตาลูปตีในมันสีส้มไอ้เนาะ
เจ้า
โอเคเดี๋ยวผมลองเดินไปพอครับผม
เจ้าเจ้าเดินเลย
ครับขอบคุณครับ เอาเดินดูสักน้อยครับ เห็นน้อยถ้ามันออกหน่วยแล้วก็มันอยู่บนก้างหลายๆหน่วยเป็นแถวเป็นทิวเป็นแถว ผมว่าถ่ายรูปออกมาต้องงามแน่นอนครับเนี่ยเป็นสวนที่ ทำออกมาแล้วดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ฮะสามารถมาแอลมาชมได้นะฮะสำหรับอัน สวน ถ้าใครอยากจะมาแอลสวนเมลอนตัดนี้นะฮะอยู่บริเวณ ข้างๆหนองเลงซ้ายครับถ้าท่านรู้จัก ท่าเรือหนองเลงซ้ายแล้วก็กองนี่เพิ่นจะเรียกว่าไอ้กองอย่างก็แม่กอง ควาย กองควายนะฮะ เส้นทางที่ไปอัน ที่ทิ้งขยะเก่าของแม่ใจนะฮะ กองควาย อยู่ใกล้กับอันตาเรือหนองเลงซ้ายครับเนี่ยถ้าอยู่จุดนี้จะมองเห็นตาเรือหนองเลงซ้ายอยู่นะฮะ แหม ประมาณช่วงเดือน เมษาช่วงสงกรานต์ ก็น่าจะเริ่มเก็บขายได้แล้วนะฮะ ในผมขอลองมาพอกันเถอะว่าอันแคนตาลูป สีส้มมันอยู่ตัดใด แปลงนี้แหละครับ อ๋ออันนี้เป็น หน่วยเป็นแบบหนึ่ง นี่เด็ดขวางหมดแล้วนะฮะ อ๋อเดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพเพื่อท่านผู้ชมติดตามเป็นระยะระยะนะครับเดี๋ยวถ้า ใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวเขามาเก็บภาพแผมนะฮะ ตอนนั้นเราคงจะได้ เริ่มจิ้ม เมลอนแคนตาลูปกันพ้องแล้วนะฮะ นี่ครับ ก็ต้องขยันมาหื้อน้ำมาตรวจมาแต่ง เพื่อผลผลิตที่สวยงาม อันนี้เป็นแปลง ที่ขึ้นก้างเดี๋ยวผมสักกำคลิปหน้าเดี๋ยวผมอาจจะ ไปเก็บภาพ ที่มันเป็น แต่งนอนนี่ห้องนี่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับอันนี้จะน่าจะเป็น แคนตาลูปนะครับ